ผมชื่ออะไรดอ
ไอรดากินอะไรคะ หนูไอรดากินอะไรคะ
ขนมครก
กับอะไร
ขนมครก
กินขนมครก อร่อยไหม
อร่อยค่ะก็หนูกินกับโดนัท
อืม กินไปเยอะหรือยัง กินเยอะหรือยัง
กินเยอะแล้วค่ะ
จุกหรือยัง
จุกแล้ว
เอางั้นจุกแล้วต้องพอสิ
ยังไม่พอเลย
เอาก็ไหนว่าจุกแล้วไง จุกแล้วก็ต้องพอสิ
จะไม่จุกเลยค่ะ
ว้า
ต้องกินโดนัทให้หมดอีก3 นาที
อืม
ต้องเหลือจะเลย ไม่ต้องกินให้หมดเลยอ่ะ
อืม
หนูไม่เอาขนมครกแล้วค่ะ เอาจริงแค่นี้เดียวจะต่อมาแล้วค่ะ ไม่อยากกินนิดเดียวจังไกลไกลกันไกลกันไกล
เอาไว้ไป บ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย